เข้าไปใกล้เขาได้
โอ้
โอ
โธ่
้
เฮ้ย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 
ใหญ่เติบได้
อู้หามันเกลียวไว้ให้บ่เฮ็ดเฮ้ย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 พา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 
โอ้ โอ้ กราบทักทายสบายดีและสวัสดีไปให้น้องเบิดสุขุสุคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องBaoThambannaเก้าทุกคนเลย สบายดียามเช้าทุกคนเลย ตอนที่แรกเขาก็จะพากันเดินทางกลับบ้านนะทุกคนกับพ่อบ้านนะ เกี่ยมเลยไปนอนอยู่อันเถียงนาพานแก้วเมื่อคืนนี่ว่าจะเดินทางกลับ
เพลงไห้
อืมเถียงไห้บ่นั่นบ่
เออหน้าบ่มีจักบอด
เออเถียงเถียงไห้มันต้นพานแก้วทุกคนเลย ตื่นสอบมาเออตื่นสอบมาพอดีพานแก้วครับ เพิ่นมายามแห้วหมูเพิ่นมาลัดว่าเอ้า โฮหมูได้มื้อนี้ได้ว่ะ บ่เฝ้าเมื่อได้ว่ะอยู่โฮโมงกันก่อนว่ะเขากำลังนำหอยอยู่ว่ะ อันนาวก็เลยจำเป็นได้อยู่ต่ออีกทุกคนเลย อ้าว อืม <laughs> เออกระเทินได้อยู่ต่ออีกมื้อนี้นะ จะจะเป็นจังได๋แล้วจะได้พอทบแต่ที่แท้แล้วเห็นแล้วหอยมันคนในหอยมันไปนะแต่ทางถาทีมงานยังมาบ่ครบกันเทื่อทนนี่ นี่ สรุสลาบนี่แหละนี่
หวัดดีหวัดดีสบายดี
หัวหน้าเฮาพานแก้ว
ยามเช้าเช้า
กับพานพา
มาดิ
พานพากับโย่เพิ่นก็เกียมจะกลับแล้วเพิ่นก็ได้ มาพบทีมงานพอดีก็เลยลุยต่อผู้
บ่กลับได้มันได้สามคืนแล้ว
ได้พานใหญ่
สามคืนมันสิเหลืออาทิตย์หนึ่งนะ
อาทิตย์หนึงตัวน่ะ
อยู่เป็นอาทิตย์
แม่มันต่างแล้วบ่
ผ่านพา <laughs> เอ้ามีแต่รอถ่าทางทีมงานมาครบคอยนำเบิ่งคนเลย หมาอีกมามาสามตัวสี่ตัวทุกคนเลย หมูน่าจะประมาณหม่องสองศอกปลายทุกคนเลย หอยมันนี่แล่นตลอดกับมันเลยนะ นี่ทางทีมงานนี่นำหมูตั้งแต่วานนี่ แม่นบ่หอยตัวนี้นะ
แม่น
โอ
ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่น้ำมืดมือว่าเนี่ย
้ ร้อยเปอร์เซ็นต์โลด โอ้
ยังน้ำลำหมูมันมือ
ยามล้างหมูบดมือ
อื้อ
อ๋อทันบ่ทันทันได้จัดเพิ่นบ่
จัดยัดหนึ่ง
นัดหนึ่ง บ่ถึกซ้ำ
ยัน ถือห่างฝอยมันคือเขาเอาอะไร
เอ อเทือกบางเทื่อโอกาสถึกเล็บอีกบางเทื่อกะบางทรงนี่น่าจะนั่นแหละบางทรงนี่
เห็นว่าในย้อนก็
ทางในพานเพิ่นหมานหมูรอบก้อนเพิ่นถ่ายไปเบิ่งหั่นน่ะปอโตเบิ่งหัวเด้อ โอ้เรียบร้อยเนาะหมูประมาณเกือบศอกเนาะ
<laughs> ประมาณนั้นนะ
อืมประมาณเกือบศอกในพาน
ซ้ำนี้ตัวเห็นนะ
เยี่ยมมาเยี่ยมมา
ทำนี้ว่าตัวพ่อบ้านเห็นนะ เจ้าคุบไลคุบเอา
ใหญ่กว่าอยู่ดอกนี่
มันเห็นเฮาปุ๊บแล้วมันก็แล่นหนีโลด
โอ้มันย่านเจ้าเนาะ
จักรยานเพิ่นแล้ว
หมูยังมัดพื้นมือขึ้น
เนี่ยช่วยเลย
เออ
พะโลมาตึกกระเตะเบิ่งลึกโลยังบ่อยไป
ตุ้ยละจีเลย
เครื่องกระโตกซ้
เอาผ่านพามื้อนี้เอาคักเด้อมื้อนี้เด้อ
อืมคักแล้วบ่ซื้อ
ฝากความหวังไว้นำเจ้าเด้อมื้อนี้ได้
อย่าฟ้ามเรียบร้อยนะผู้ฟ้าตะพันใหญ่ผู้พันแก้วผู้
ผู้อัน เออผู้ผู้อันจอยแลนไวแน่นั่นเฮาน้ำหนักหลายไล่บ่ทันมัน
จ้อยแล้วมันเลนมีใบแล้วมันแห้งแล้วเดี๋ยวนี้นะ
ฮะ ตอนนี้เฮาได้ย่างออกมาก่อนแล้วทุกคนเลยเฮาสิมานำเบิ่งหอยมันว่าหมูนี่มันมุ่งหน้าไปทางใดทุกคนเลยจะคอยส่งข่าวให้ทางทีม งานเฮามาอีกเติมอีกน้ำหลังอีกกำลังมาน่ะเฮามีอีกทีมนึงลัดถาเพิ่นอยู่หั่นเพราะยามเพิ่นบ่ฮู้ทางคนเลย มาก่อนเฮาเบิ่งว่าหมูนี่มันจะไปทางใดนะเพราะว่าสันนิษฐานไว้นี่หมูนี่มันต้องน่าจะขามห้วยเพราะมีห้วยตัดทุกคนเลย ก็เลยไปเบิ่งก่อนโอ้ยแม่นอีหลีคาดหมายว่ามันสิขามห้วยนี่
โอ
ห้อยมานี่อีห้ลีนะนะ
โอ้แม่นอีดอนี่
ดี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 ห้อยมันนะ
ห้อยมันนี่
นี่นี่นี่
อันนี้ก็แม่นบ่อันนี้เราพูดเนี่ยลงน้ำด้วย
ห้อยไปนี่ ไปนี่ไปนี่ไปนี่ นำเบิ่งนำเบิ่งทนนี่ มานี่มานี่ห้อยนะ โห มาพี่ โอ้แม่นแท้แม่นแท้โตนห้วยอีหลี หมูนี่นะ ฮู้ ลงห้วยนี่เลยคนนะ โป้น้ำเลิกบ่เลิกมันลอยขามเลยเสยคนเลยฮู้ ห้อยเล็บมันนะ เถือลงนี่เลย บ่อมันนี่บงทรงนี่เลยขึ้นผู้ หาเป็นแปดเลยฟากขนาดมอมันขึ้นนะ แม่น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 คนเลย ไม้นี่จนไม้มันอยู่ในนี่เบิกทรงนี่พลิกออกมันอยู่ในนี่เลยนะห้อยเล็บมันสากถึกนะเอาเร็วเอาเร็ว จะเข้ายังคนเลย เห็ดไปคิดว่ามันเฮาหมูสะดอก แต่ก็ในกระแตเขาหูไม้นี่คนเลยโกนไม้หลอนนี่ ตอนนี้แย่มั้ง หาไม้แย่มั้งดู
เล่นได้นี่จะต้องทำ
แล่นบ่ แล่นเก่านะ ยามนี่ก็ลงบ่แล่นนะ
นี่มึงรู้อยู่ฝ่ายมัน
แนมได้บ่เห็น ปูดเลยคนเลย น่าจะมีแลนในนี่คนเลยแต่เก่าหมานี่ถ้าในพานว่าบ่ค่อยพลาดคันเฮาต้องแลนแน่นอนบ่เฮาโลโลเลเลคนเลย ไม่ก็เป็นไม่โดก ไม่โกนโดกแลน บ่แลนใหญ่ก็น่าจะแลนน้อยนี่แหละ สงสัยน่าจะกระแตนะ บ่เห็นออกมาเลยควันเข้าไปบ่ฮอดควันมันเลย ควันน้ำมันจะฮอดกลางเพราะปลายมันบ่ได้ออกเลยควันนะ คิดว่าจะเจอแลนแล้วสนอก อูดก็บอกเขาเลย โกนบ่ซอด ก็เลยถามอะไรเนี่ยฟ้าน้ำบังหมูนี่ คิดว่าเฮาหมูดอก โอ้ เฮาแลนยันแลนน้อยเขาโกน เอาไปสมทบทีมงานก่อนเถอะนี่ เขาออกไปก่อนไปเลาะเบิ่งห้อยมันเห็นแล้วห้อยมันคนเลย แต่ไปถามทีมงานเขาก็ชี้นำต่อเลยนะใด ทางทีมงานทางนายพรานบอกว่าน่าจะเขา ยุบก็พูเพิ่นแล้ววะ น่ะ หอยอยู่นี่มอนี่ นี่หอยมันคนนี่ หอยมันไปนี่อู้ทางทีมงานกำลังลัดหาอยู่ คนนี้ แซวแต่ดินมันเป็นดินแข็งเลยห้อยมันไม่เห็นไปไหน แต่ไปมองในดินอ่อนอะไรเห็น
กันได้
ตกกันในตกกันใน กำลังซอกด้วยนี่ครับ
ลงขึ้นมา
ตัว ไม่ตัวหมูดิ
ทางต่อเลยคนนะปอต่อนี่ต่อใหญ่เนาะ
ห้างนี้ห้างที่สอง ห้างที่นี้นะเห็นห้างที่มะพร้าวเลยอันนี้มันใหญ่ลิ้น
ต่อเสือ เอาเอาเอาไม้มาแย่ดู
โอ้ตุ๊โศกลาสีมาหาได้นี่ได้
<laughs> สองไม้มาต่อยเจอแต่ทางต่อทุกคนเลย สองห้างเลยมีแต่ห้างบักไงห้างต่อนะ โอ้ตัว ห้างต่อห้างบักไงคนนี้ เฮ้ยเฮาอีกแล้ว เฮากันในตอนเนี้ย โอ้ มานี่จิกโตหกเจ็ดโตมามาเลยโห น่าจะเข้านี่แหละทุกคนเลยหมูนะ ฮอดยุบเลยนำมาฮอดยุบไปเลย ทางทีมงานกำลังเข้าไปโอ้มาเข้าไปแล้ว เอา เอาถือคิวลัดหมูแล้วทุกคนเลย ตอนนี้ก็ฝนตกมาพร้อมบาดนี่ จะเป็นยังไงบ้างรอบนี่ <coughs> รอบก่อนในพลาดทุกคนเลย อันนี้โฮข้างนี้ที่จะเป็นยังไงละครั้งนี้นะ แต่ทีมงานมาเนี่ยสิบป่ายรอบนี้แห้งหลายก็สุดร้อยสุดแล้วนี่คนเลยสุดแล้วนี่ยังว่าสิบคน สุดนี้สิบป่ายคนสุดนี้ ฝนตกเลย ลัดนี่มีทางหน่อยมานี่ ถามมาหมูต้องมาตามทางแล้ว ถามมาตามคงพืชได้เขาบอกไปทางอื่นอีกนะ เฮาเลยได้เฮาเลยได้ไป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  เจอแล้วมันทุกคนเลย แต่ทีมงานกำลังย้ายอยู่ทุกคน แล่นใส่บงดูแล่นใส่บงดู อย่าเข้าไปอย่าเข้าไป เข้าไปใกล้เขาได้
โอ้ยทุกคนเอ้ย
เจอแล้วเจอแล้ว
ทุกคน ทีมงานเราทางพี่เด้อทางพี่เด้อ
ทางได้ทางได้นี่ได้
ห้ามเฮาเราไปอ้ออีห้าม
เข้าไปด้วยแล้ว
เอาไม่
เข้าไปเลย
อ๋อไปเขายิงมาพี่
เฮ้ยเอาหนี เฮ้ย
ใครเบิ่งก่อนคนนี้ งูเหลือมงูเหลือมปะ
งูเหลือมงูเป็ดเหลือง
คิดว่าเขียนเหลืองบ่แม่นเด้ เหลือมบ่ ทำเลยทำเลย บ่ถึก หัวบ่ถึกเสย หมานเจ้าเหลือมเจ้าเหลือมเห็นไหม ไล่หมูเขาได้เหลือม ลายลายเด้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 ฮู้ อยู่ปลายไม้ผู้
โอ้ย
เจ้าเหลือมเอาให้พ่อบ้านขึ้นดึงลงเลยเป็นอะไร
โอ้
ขึ้นได้พ่อบ้าน ขึ้นจองหางลงเลย
ทึกทึกนี่
ก็มีไฟเท่านะ
มีอุ้มยุ่มดำๆเทิงคนนึงตัดตัดไม้แง่ลงคนเลย มันบ่ตกเพราะมันข้างมันอยู่อุ้ม ไม้ทางลง อยู่รวมเตรียมเตรียมฮับเด้อพานแก้วเด้อ
งูตัวนี้บ่มีพิษงูตัวนี้
มือผิดบ่
แต่ว่าอันอย่าให้มันกัดทันแหละ
ตัวเตะมาทั้งเลย
เด้อเฮ้ยบ่
เ
เฮ็ด
เฮ็ด
เฮ็ดบ่เฮ็ดบ่บ่
เจอเยอะจัง ยอดครับ ข้าไม้นะงามันไม่ได้คัก
เออ
ข้าคือข้าคือซอยก่อน ถึงบ่
ถึงบ่ถึงแล้ว
คือห้องไม้ โมตัดแห้งมีถึงเลยได้ พอดี
เนี่ยตักไม่ถึง
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
นี่ก้อนนี่ก้อน
ซ้ำก้อนซ้ำก้อน
เห็นบ่หูมันนะ
บ่มันลงมาแล้วนะ
เพิ่มมันลงมารถทางรถทางรถ
ลงรถทางลงมาเลยบ่เป็นหยัง
เฮ็ดนะ
ลงลงดินยากได้ลงดินได้
โอ้ยบ่มียากบ่ก็จะมาซิกเขาจะ
หลายคนมันย่าน
โอ้ย
ทางนู้นต้องต้องหูมันดู
ทางบ่
ยิงรถยิงรถ
เลยเลย
ยิงก่อน
เอา
เลยเลย
แล้ว
เฮ็ด
จังจังจังมาเนี่ยโอ้ใหญ่เติบเลยนะ จังจังแล้ว
ลงทางนี้บ่ใหญ่ไปเลย
อย่าลงเลยอย่าลงเลยไก่พี่ลงแล้วไก่พี่ลง
โอ้ตลอด
เร็ว เร็วเร็วเร็ว
ห่างมันบ่
ห่างมัน
เอ็ด
เหนียวไว้แล้วเนาะ
โอ้ มันบังไม้แล้ว
อืมบอกไม้แล้ว
ไปก่อนได้ก่อนได้
โอ้มาแล้ว ควักเอาควักเอา แทงมันพุ่นแทงมันพุ่น
ประมาณตั้งแขน
กำคัด
แขนโป้ง
เฮ็ดเออ
เออยืดเติบได้
เหนียวเติบ
นัด
เฮ็ด
สิบเอ็ดสิบสองโลเลย
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด โอ้
เน่นเลย
ผลผลนี้นี่ มันเกลียวได้มันเกลียวไว้เออมันเกลียวได้
เกี่ยวไว้บ่มีบ่มีงามก่อบ่ได้
โอ้หนะโอ้ย
เหนียวเป็นเหนียว
จังได้
ในในพานเพิ่นเมื่อยถามขึ้นเองโลดบัดนี้ บ่ได้ใจเพิ่นทีมงานเฮานะ
เออบ่ได้ใจนี่
คือจัดการเลย
เป็นพระเอกในงานนี้เลยบัดนี้ หืม
ยังได้เนาะ
ยังอีกบ้าเดียวไม่ฮอด
เพิ่นเบิ่งยากแล้วนะเพิ่นว่าเฮ้ยบ่เห็นตาเด้อนะ ขึ้นไป
เลย
บักแดงพอแล้ว เฮ้ยเรามาไหนขึ้นบ่ฮะ เออนะเห็นแล้วบ่โลดนะ
โอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว
เอาเอาพอหมู เอาหมูตีขึ้นหลัง
อืมเฮ็ดจับเลยจับเลย
โอ้จับแล้ว
จับเลยจับเลยจับเลยโอ้โธ่เฮ้ยเฮ้ย
ใหญ่เติบได้
โอ้ฮะมันเกลียวไว้ให้บอกมันเกลียวไว้นั่น
ปะปะจะ
เกลียวไว้ป๊า
ปะอยากต่อยให้มันลงมันบ่ลง
เชิญรถ
ขนาดดึงยังบ่ลง
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
เหนียวเป็น
เกาะเนาะจังสิดึง
น่ะ
อืม
ขนาดมือดึงยังบ่ลง
มีนี่ช้ำเฮ้ย ที่โหบ่นะ เบิ่งได้
โอ้ นะ มันเกลียวไว้ พิลึกแล้วอันนี้
เตรียมพับ
เน้นตึงเนาะ
แน่เลย บอกแล้วมันมันมันอะไรเนี่ยได้เฮ้ย
เรียบร้อยแล้วเจ็ดโดยแล้ว
ลงมาทางเฮาไปเลย ลงมาทางเฮาไปเลย ลงมาเลย
เออ
ระวังพันแก้วหับเลย
เฮ็ดเฮ้ยเฮ้ยพอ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 
โอ้ตัวใหญ่ เอาเอายังบ่ยอมได้นะก็ได้ เออเท่เท่เอาแล้วเอาแล้ว โอ้ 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 เดี๋ยวไปเรียบร้อยเรียบร้อยทุกคนเลย โหหมูได้งู งูเหลือมใหญ่เติบคนเลย เจ้าเหลือม เจอเจ้าเหลือมได้เลยสิบโลนะหมูนะ ไม่ไม่งูนี่นะเราลงเลย งูนี่สิบโลอยู่ละ
มันได้รีบ
ไปคนเลย หาลัดหมูต่อคนโหหมูต่อได้ยังบ่ยาได้โหหมูได้ ว่าโจ้เขาโจ้เขาแล้วกับหมูเนี่ยนี่กะผัดมีเหลือมตัดหนาก่อนก็เลย เดี๋ยวงูเหลือมก่อนคนเลย กำลังไปลัดอยู่เดี๋ยวนี้ทางอันทีมงานกำลังแกะหอยอยู่กับแกะ ป๊าดทุกคนเลย เขาเลาะมาลัดประมาณจะออกมาเจอห้อยหมูทุกคนเลยจักเป็นหมูกลุ่มเดียวกันหรือว่าเป็นหมูหมูยังบ่จักนะ มันสีกกไม้นะ โอ้อันนี้ห้อยห้อยเขียวมันซิดนี่นะมุนๆยังยังเปียกๆใหม่ๆคนเลย ฮะ โอ้ โอ้ อ๋อคือมันจะแห่นกินนี่นะ
เหมือนกับคืนเฮาปะ
เบิ่งเบิ่งมือน้ำเบิ่งก้อนห้อยนี่มันเห็นหมองนี่แล้วมันเข่าบ่ ทำมาก่อน เออแม่นได้นี่ได้ พี่ห้อยพี่ จังว่า ห้อยบ่ชัดเจนปานใดมันฝนตกห่ำเลย ฝนตกห่ำเลย ห้อยบ่คักปานใด อืมห้อยมันก็นะ มันฝนตกห่ำนะมันบ่เห็นชัดเจนปานใดนะ บ่ได้ตัวนี้ตัวนี้ห้อยหมูหมูได้นี่ใด อือหั่นน่ะห้อยน้อยนี่ เฮ้ย บ่แม่นบ่แม่นตัวนี้ห้อยหมูหมูตัวนี้ ไปไปเลาะบ้านทีมงานกันคนเลย เจ้าผู้เพิ่นก็จักแนวใดเงียบกิ๊บ ผู้ลัดก็ลัดเนาะ ผู้เงียบก็เงียบซั่นดอก ผู้ลัดก็ลัดจักสิลัดแนวใดเงียบอยู่ผู้อันนำห้อยมาก็ได้โอ้ เอาทุกคนเลยถือว่าหมูเฮามื้อนี้ผิดพลาดคือเก่ามื้อนี้นะ <laughs> ไปล่าไอเรือทุกคนเลยบ่หมานแต่ยังดีที่ได้งูเหลือมทุกคนเลยบ่สันเซต
คนไทยเขาก็ถือคือกันเลย
งานเข่าทุกคนเลย ได้งูแล้วพอได้ต้มซั่วทุกคน
เขาว่าหากินมากเลย
โอ้มันหลายชะมานดอ
บางคนก็เอาไปนั่นเชื่อไก่ตี
ตอนนี้กำลัง เพิ่นในพานเพิ่นกำลังเอาเดือยมันเพื่อไว้เฮ็ดโซกเฮ็ดลาบหากินไปนาจังหมาน
ตายไก่ตีเขาจะได้
พื้นดังนี่ซ้ำซ้ำมากับจีจีหมูทุกคนเลย จีงูเหลือมกะ ก่อมันง่ายเลย นี่กำลังออยถากไม้ออย
ปิดกล้องตรงน้ำได้
อะไร
ไปดึงไม้มาตีหูเดี๋ยวอีกแล้ว นี่หัวเจ้าฝลาดลงหัวหิน
เอาถือว่าใกล้สิแล้วแล้วคนนี่
มาน้ำกัด
มีแต่ที่ปั่นพูดกันประมาณสิบปลายพูดสิบสามพูดคนมานำกันประมาณสิบหกคนแต่บ่เอาสามทุกคนเลย แต่เอาสิบสามกับมันนี่
สี่
อันนี้ก็บ่ปันใดปันได้กินงูกะอย่าเมื่อต้อนเมียเมียอยากกินทนเลย กลับมันเขาพ่อเฒ่าแน่ มากินต้มซั่วคนเลย
และบ่มีสภาพนี่นะ
กินต้มซั่วกินกับมันเลย
เฮ้ยได้สักตัวเดียว
เอา เดี๋ยวคนมีทุกอย่างก็เอาทุกอย่างคนมีทุกอย่างกันเอาเสื้อ บตองเออมีมือคน
หลายก็มูถึง ไปไปทุกคนเลยนี่ เขาก็ได้มาแล้วทุกคนเลย พอได้ของฝากตอนครอบครัว อ่ะเดินทางกลับคนเลยมีแต่สารคลิปนี้ก็ได้ปิดเพียงเท่านี้ก่อนขอขอบใจเบิร์ดทุกคนทุกคน ขับตรงคลิปต้นจบโอกาสหน้าคลิปหน้าเจอไหมทุกคนเลยสวัสดีบาย